จ้า วันนี้ก็พบกับ ป.แป้งขายฟอร์ดสาขากาลาพึกษ์แล้วเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้น้องแป้งนะจ๊ะก็กำลังจะส่งมอบรุ่นนี้เลยนะคะ รุ่นแคป XLS ไปไหนไปกันไปได้ทั้งครอบครัวเหมือนกันนะคะ รุ่นนี้น้องแป้งจะบอกโปรโมชั่นนะคะ ของรุ่นนี้ลูกค้าที่กำลังจะส่งมอบนะคะ แต่เดิมเลยเจ้าตัวนี้นะคะ ราคา 814,000 บาท แต่น้องแป้งขายเพียงโปรโมชั่น 649,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าไม่มีที่ไหนนะคะ มีที่ฟอร์ดสาขา RMA กัลปพฤกษ์ของเราเท่านั้นนะคะ แถมน้องแป้งยังแต่งหล่อเท่พร้อมลุยนะคะ ให้คุณลูกค้านี่เลยเจ้าล้อแม็กคันนี้นะคะ เจ้าล้อแม็กคันนี้น้องแป้งเปลี่ยนเป็นขอบ 20 ขนาดยาง 275/55 R20 ให้คุณลูกค้าเพื่อไปโฉบเฉี่ยวลุยได้ทุกสถานการณ์เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นไฟ C clamp นะคะ ไฟ C clamp แบบนี้จะเป็นรุ่นเดียวกับ XLS 4 ประตูเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกของเขาจะเป็นสีเหลืองนะคะ จะไม่ใช่สีขาว ส่วนกระจังหน้าลูกค้าขอ request ไม่เปลี่ยนอยากได้หล่อแบบเดิมๆเนาะน้องแป้งก็เลยไม่เปลี่ยนให้ลูกค้าก็เลยมาเน้นที่แม็กพร้อมลุยตลอดทุกเส้นทางให้กับคุณลูกค้านั่นเอง เดี๋ยวมาดูภายในกันค่ะ คุณลูกค้า ภายในของเขานะคะ เอกลักษณ์ของ Ford นะคะ จะมีหน้าจอกลาง Sync 4A ขนาด 10.1 นิ้วนั่นเองนะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามาพร้อมกับเกียร์ 6 สปีดเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ วิ่งได้ร้อยสูงสุดถึง 170 แรงม้าเลยนะคะ ส่วนตัวแคปนะคะ ตัวแคปของเรานะคะฟอร์ดของเราก็ยังเปิดได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เบาะของเรานะคะ ปรับเอนนอนแบบนี้เลยราบนอนแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าส่วนจะดึงเข้ามาก็คือจะดึง โอ้ยดึงไม่ได้นะคะ คุณลูกค้ามันหนัก โอเค แคปนะคะ โดยปกติทั่วไปยี่ห้ออื่นนะคะ จะไม่มีเปิดได้แบบนี้นะ แต่ฟอร์ดเปิดได้นะคะ สามารถขึ้นได้ง่ายมากนะคะ ก่อนปิดนะคะ ก็ปิดแคปไปก่อนเนาะแล้วค่อยปิดประตูตรงนี้นะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวมาดูด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายลูกค้าก็ไม่ได้เปลี่ยนไฟเนาะ จะเป็นไฟ signature ของตัว XLS นั่นเอง แต่น้องแป้งก็ด้วยความเป็นห่วงเนาะ เพราะคนขับเป็นผู้หญิง น้องแป้งก็เลยเปลี่ยนเป็นฝาท้ายผ่อนแรงให้กับคุณลูกค้านั่นเองตัวนี้นะคะ น้องแป้งเปลี่ยนฝาท้ายผ่อนแรงให้กับคุณลูกค้านั่นเอง เวลาเปิดปิดก็จะได้เบาเรียบง่ายสบายๆนะคะ แล้วก็มาดูท้ายกระบะค่ะ ตัวนี้นะคะ เน้นขนของได้จริงนะคะ แล้วก็กระบะกว้างกระบะลึกนะคะ ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นเนาะ ตัวนี้ขนได้หมดเลยขนไม้ขนเหล็กขนซุงขนอะไรได้หมดเลยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะโปรโมชั่นดีๆนะคะ ฝากกดติดตามช่องน้องแป้งด้วยนะคะฟอร์ด ป.แป้งนะคะ แล้วก็โทรหาน้องแป้งนะคะ แล้วก็จะได้โปร 649,000 บาท พร้อมกับผ่อนสูงสุด 84 งวด 7,777 บาทนั่นเองนะคะ แล้วคลิปหน้านะคะ น้องแป้งจะบอกนะคะว่าน้องแป้งส่งมอบคันที่ 3 ของเดือนรุ่นอะไรนะคะ วันนี้น้องแป้งก็บ๊ายบายค่ะ